วันนี้นะคะเราพามากินร้านหวานเย็นสิบสองบาทที่สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยน่ากินมากๆขายดีมากเดี๋ยวประมาณสองทุ่มกว่าๆก็จะหมดแล้วขายตั้งแต่เย็นนะคะ พ่อค้าน่ารักมากค่ะ ของหนูก็จะใส่ ไม่ใส่อันนี้นะใส่ไม่ใส่อันนี้ อันนี้อะไรคะ
มัน
ไม่ใส่อันนี้อันนี้ ไม่ใส่อันนี้แค่นี้ทุกอย่างใส่หมด
ไอ้นี่ไม่ใส่นี่ไม่ใส่
อันนี้ไม่ใส่
สามอย่างนะไม่ใส่อ่ะแตงไทยข้าวเหนียวแล้วช่อง
แต่ใส่ไม่ใส่
เอาเป็นรวมมิตรก็
ลืม อ่ะอย่างอื่นใส่หมด เนาะ
ถ้าถ้าเป็นรวมมิตรมันจะใส่เนี่ยที่เปิดฝาเนี่ย
หรอของหนูไม่ใส่อันนี้
แต่อันนี้ไม่ใส่
อันนี้ก็ไม่ใส่ โอเค
ไม่ใส่นะเฉาก๊วยไม่เอา
อุ้ย ไม่เอา
สับปะรดมะยมไม่เอา
ตรงนี้ไม่เอา
แล้วช่องข้าวเหนียวไม่เอาแต่
เอาเอา
แล้วช่องข้าวเหนียวใส่
เอา ข้าวเหนียวไม่ใส่ข้าวเหนียวไม่ใส่ สั่งแล้วนะคะ
กะทิสดนะ
<laughs> ค่ะ ไอ้คราวคราวนี้กินเป็นน้ำแดงแล้วกันอยากลองกินเป็นน้ำแดง
น้ำแดงใส่นม
จ้ะ นี่ มากินกันได้นะคะอยู่ตรงข้ามสะพานใหม่นั่นเอง สามารถใส่ได้ทุกอย่างเลยอร่อยมาก น้ำแดงจ้ะ
เรื่องนี้แตงไทย
อันนี้ใส่สามอย่างใช่ไหมคะ
แตงไทย สามอย่าง
อ๋ออ่ะสามอย่าง
เรื่องนี้ก็น้ำแดงนมเหมือนกันนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อ่า ได้แล้ว กินก่อน